สวัสดีครับ ในบรรดารองเท้าแข่งของยี่ห้อ สามหกหนึ่ง Degree ที่ผมได้ลองมานะครับ ก็เยอะระดับหนึ่งนะครับ อาจจะลองมาไม่ครบทุกรุ่น แต่ก็ถือว่าประมาณหนึ่งนะครับ ก็มี Flame หนึ่ง สองจุดศูนย์ สองจุดห้า สามจุดศูนย์ สามจุดห้า Furious Future หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งจุดห้า แล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งที่เบามากๆก็คือ Milo มันเป็นรุ่นที่คนคาดเดาว่ามันคงมีแรงดีดเด้งดีมากๆ แล้วก็เบามากดีดเด้งแรงคือ perfect นะครับ คือนำโด่งทุกรุ่น แต่ว่าจริงๆไม่ใช่นะครับ คือณชั่วโมงนี้ผมขอยกให้รองเท้าคู่นี้ Furious สองจุดศูนย์ เป็นรองเท้าแข่งที่ดีที่สุดที่ลงตัวที่สุดของผม ณเวลานี้ชั่วโมงนี้นะครับ ถามว่า feel คู่นี้ประมาณไหน ผมขอเล่าอย่างนี้ละกัน ก่อนอื่นขอพูดถึง line up รองเท้าแข่งของ สามหกหนึ่ง ก่อน ผมขอแบ่งเป็น สาม รุ่นคือ Flame เป็น Super Shoe Furious Future เป็น Hyper Shoe แล้วก็ Milo รองเท้าที่เบามากๆอ่ะมันอยู่ในหมวดหมู่ไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่ามันทำออกมามีคอนเซปต์ประมาณว่าเน้นความเบาเป็นหลักนะครับ ลักษณะเดียวกันกับ Adios Pro Evo ของ Adidas นะครับ เดิมที Furious รุ่นแรกเนี่ยถูกวางเป็นตัวซ้อมของ Furious Future นะครับ ทางแบรนด์เขาอะเขาวาง Furious Future ไว้เป็น Hyper Shoe นะครับ โดย character ของ Furious Future คือมีโฟมที่เบานุ่มแล้วก็เด้งแรงนะครับ แต่ว่ามีแผ่นคาร์บอนที่สุดแสนจะสะท้านเท้ามากเลยนะครับผม คู่นี้ Furious สองจุดศูนย์ มันเป็นรุ่นที่สองนะครับที่ออกมาในรุ่นแรกเนี่ยผมไม่ได้ใช้ตรงนี้ผมของดความคิดเห็นนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้รุ่นแรก ใน Furious สองจุดศูนย์ เนี่ยมีการใช้โฟมชิ้นบนเนี่ยครับโฟมชิ้นบน ชื่อโฟม ซี คิว ที Extreme ตรงนี้เป็นโฟม top เป็นโฟมตัวเดียวกันกับ Furious Future แต่ว่าผมได้ข้อมูลมาว่าไอ้โฟมตัวนี้เนี่ยมันเป็นโฟมที่มีวิธีขึ้นรูปวิธีเดียวกันกับของ Milo ก็คืออาจจะไล่เบามากขึ้นนะครับ แล้วก็มีประสิทธิภาพอะไรที่ว่ามันเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ feel สัมผัสมันเนี่ยเวลาบีบจับเนี่ยครับมันให้ feel ที่รู้สึกว่าเบาเนียนฟู แล้วก็น่าจะนุ่มเด้งดีนะครับ อันนี้เป็น feel บีบจับก่อนนะครับ ยังไม่ได้วิ่งยังไม่ได้เดินนะครับ ส่วนโฟมชิ้นล่างเป็นโฟมที่ใช้ใน Flame นะครับ ให้ feel บีบจับที่รู้สึกว่าแน่นกว่าด้านบน แล้วก็ให้ feel แบบแน่นนุ่มเด้งนะครับ ส่วนรูปทรงรองเท้าของ Furious สองจุดศูนย์ เนี่ยทั้ง upper โครงรองเท้าด้านหลังนะครับ แล้วก็ลักษณะการวางพื้นโฟม มุมองศาของรองเท้า แล้วก็แผ่นคาร์บอนขนาดใหญ่เนี่ยคือมันแทบจะถอดพิมพ์เขียวมาจาก Furious Future เลยนะครับ แต่ว่า Furious สองจุดศูนย์ เนี่ยมันมีมิติรองเท้าที่ค่อนไปทางเรียว และก็กระชับกว่า Furious Future นะครับ ผมคิดว่า Furious Future มันมีมิติที่มัน กว้างและก็ใหญ่กว่า มีรูปทรงที่มัน oversize กว่า ส่วน Furious สองจุดศูนย์ เนี่ยมีมิติที่ตรงไซส์มากกว่า ความยาวรองเท้าของ Furious สองจุดศูนย์ ถือว่าปกตินะครับ ส่วนความกว้างถือว่าอยู่ในระดับ medium feel การวางเท้าของคู่นี้มันให้ feel เหมือนรองเท้าที่มี drop สูงนะครับ ส่วน feel ของโฟม midsole ผมขอแบ่งเป็น สอง ส่วนก่อน เมื่อกี้ผมแบ่งเป็นส่วนบนกับส่วนล่างใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้ผมขอแบ่งเป็น สอง ส่วนนะครับสำหรับ feel การเดินการวิ่งนะครับ ก็คือโฟมด้านหน้าแล้วก็โฟมด้านหลัง ตอนสวมเดินเนี่ยรู้สึกว่ารองเท้ามั่นคงกลางๆนะครับ พื้นรองเท้ามันไม่ได้เรียบนะครับ มันโค้งๆนะครับ แล้วก็มีหน้าทิ่มลักษณะหน้าเท้าไหลออกนอกนะครับ เวลาเดินเนี่ยรู้สึกหน้าเท้ามันไม่ไหลตรงๆเนี้ยมันไหลออกนอกอย่างเงี้ยนะครับ มันมีลักษณะคล้ายๆกับ Furious Future นะครับ มันไหลออกนอกนิดนึงนะครับ ส่วน feel ของโฟมตอนเดินเนี่ยครับ โฟมด้านหน้าให้ feel แน่นนำมา แล้วก็มีความนุ่มตามมา แล้วก็มีความเด้งพอสมควร ส่วนโฟมด้านหลังค่อนไปทางนุ่มนะครับ ไม่แน่นเท่าด้านหน้า มีระยะยุบยืดกว่าด้านหน้า ส่วน feel การวิ่งจริงๆของรองเท้าคู่นี้ที่ผมเล่าไปเมื่อตะกี้ว่า พอบีบโฟมบนโฟมล่างก่อนวิ่งแล้วรู้สึกยังไงนะครับ คือโฟมบนเบาฟูเนียน น่าจะนุ่มเด้งดี แล้วก็โฟมล่างแน่นนุ่มเด้งใช่ไหมครับ แล้วก็พอวิ่งจริงเนี่ยมันได้ feel ตรงกันข้ามครับ สัมผัสแรกที่รู้สึกคือ พื้นรองเท้ามันมีความโค้งนะครับ มันมีความโค้งแล้วก็มันมีหน้าที่มันทิ่มหน้าเทมากๆเลย มันเหมือนรองเท้า drop สูงนะครับ แล้วก็ พอหน้าทิ่มบวกกับพื้นด้านล่างที่มีความโค้ง ทำให้ส่งเท้าไปข้างหน้าได้ดีมากๆนะครับ อันนี้คือเป็น feel แรกของมัน แล้วก็สัมผัสต่อมาความรู้สึกต่อมาก็คือ feel ของโฟมเนี่ยตอนที่วิ่งเนี่ยครับมันคนละเรื่องกับตอนที่เราบีบโฟม คือพอวิ่งจริงๆ ระยะยุบยืดจากโฟม ความนุ่มของโฟมที่สัมผัสได้มันมาจากโฟมด้านล่างทั้งสองก้อนนะครับ คือมาจากก้อนหน้าแล้วก็ก้อนหลังนะครับ ส่วนโฟมด้านบนมันไม่ค่อยรู้สึก มันไม่ค่อยรู้สึกว่ามันยุบเท่าไหร่ แล้วก็อีกความรู้สึกที่จับได้คือ feel ของแผ่นคาร์บอนอ่ะเหมือนกับว่ามันอยู่ใต้ฝ่าเท้าเราเลยอ่ะมันใกล้กับฝ่าเท้าเรามากๆนะครับ แผ่นคาร์บอนของรุ่นนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ายกมาจาก Furious Future ไหมนะครับ คือมันแข็งมากๆ แล้วก็มันให้ feel สถานพอสมควร แต่ว่ามันเป็น feel ความแข็งที่ว่าลดทอนลงไปจาก Furious Future นะครับ คือคนที่เคยใช้ Furious Future เนี่ยก็จะพอรู้สึกได้ใช่ไหมครับว่า แผ่นมันอะสถานเท้านะครับ แต่ ถ้าผมตีนะ ถ้าผมตีว่าความแข็งของแผ่น Furious Future เนี่ยผมให้ความแข็งระดับ สิบ ละกัน แล้วก็ใน Furious สองจุดศูนย์ เนี่ยผมตีคร่าวๆด้วยความรู้สึกนะ มันน่าจะแข็งอยู่ประมาณสักระดับ หก ระดับ เจ็ด นะครับ แล้วทีนี้พอมาดูตำแหน่งการวางแผ่นคาร์บอน ของรองเท้ารุ่นนี้นะครับ เอาจริงๆมันก็ไม่ได้วางแบบ อยู่ใต้ฝ่าเท้าเราสักเท่าไหร่นะครับ มันก็วาง ประมาณกึ่งกลางของความสูงของโฟม midsole นะครับมัน อยู่ระดับกึ่งกลางนะครับมันไม่ได้วางใกล้กับฝ่าเท้าเราสักเท่าไหร่นะครับ คือตรงเนี้ยผมก็อธิบายไม่ได้ว่าทำไมทำไมมันเป็นแบบนี้นะครับในเมื่อตอนก่อนวิ่งเราบีบโฟมบนโฟมล่างดูใช่ไหมครับโฟมบนเบาฟูเนียนนุ่มแล้วก็น่าจะดีดเด้งดีส่วนโฟมล่างเนี่ยแน่นเด้งแต่ feel วิ่งจริงๆอ่ะมันกลับตาลปัตรกันหมดเลยนะครับกลับกลายเป็นว่าโฟมบนที่น่าจะ นุ่มเด้งใช่ไหมครับกลับไม่เด้งแล้วก็โฟมล่างที่น่าจะแน่นเด้งกลับให้ feel นุ่มเด้งซะงั้นใช่ไหมครับ แล้วก็อีกอาการหนึ่งที่พอจะจับได้ก็คือนอกจากเรื่อง feel โฟมบนโฟมล่างแล้วโฟมหน้าโฟมหลังก็ให้ feel ที่ต่างกันอีกนะครับคือ ด้านหน้าให้ feel โฟมบน ไม่ค่อยยุบนะครับด้านหน้าเนี่ยโฟมบนไม่ค่อยยุบนะครับแล้วก็โฟมล่างยุบแล้วก็เด้งพอสมควรแต่ให้ feel แน่นกว่าด้านหลัง ส่วน feel ด้านหลังเนี่ยโฟมบนก็ไม่ค่อยยุบเหมือนกันส่วนโฟมด้านล่างยุบเยอะจนรู้สึกว่ายวบไปนิดนึงนะครับ ส่วน feel การลงเท้าของรองเท้าคู่นี้ขอแบ่งเป็นสามส่วนก็คือลงส้นลงกลางเท้าแล้วก็ลงหน้าเท้านะครับลงส้นโฟมยุบเยอะไปนิดเจออาการส้นกระแทกพื้นนิดๆนะครับการถ่ายเทแรงจากโฟมก้อนหลังไปตรงกลางเนี่ยมันมีอาการตะกุกตะกักนิดนึงนะครับไม่ค่อย smooth ส่วนการลงกลางเท้าให้ feel ที่สมดุลดีคือมันเป็นการเหยียบโฟมทั้งสองก้อนนะครับทั้งก้อนหน้าก้อนหลังอย่างละครึ่งนะครับให้ feel ที่ลงตัวดีมีความนุ่มแน่นกำลังดีนะครับมีแรงดีดเด้งที่อยู่ในระดับที่ดีนะครับส่วนการลงหน้าเท้าการลงหน้าเท้าเนี่ยให้ feel ค่อนข้างแน่นนำมาก่อนแล้วก็ตามด้วยความนุ่มเด้งถือว่าดีพอๆกับลงกลางเท้าแต่ว่าโดยส่วนตัวผมเป็นคนที่ถนัดลงกลางเท้านะครับผมชอบ feel การลงกลางเท้าในรองเท้าคู่นี้มากครับผม เรื่องความโกงเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกสำหรับรองเท้าคู่นี้คือผมรู้สึกแค่ว่าโฟมบนมันไม่นุ่มเด้งนะครับมันมีแผ่นที่แข็งสะท้านแล้วก็โฟมล่างนุ่มเด้งพื้นรองเท้าโค้งหน้าเท้าเทเยอะผมรู้สึกแค่นั้นเลยนะครับ คือนอกจากความสะท้านของแผ่นคาร์บอนที่ผมไม่รู้สึกถึง feel ดีดเด้งของมันเนี่ยรองเท้าคู่นี้เอาจริงๆมันไม่ได้เป็นรองเท้าที่แบบ พาเร่งคอยเร่งเร้าให้เราวิ่งเร็วคือจะวิ่งเรื่อยๆอะไรเงี้ยวิ่งช้าก็ได้แต่ว่าที่ผมแปลกใจอ่ะแปลกใจเรื่อง feel แผ่นคาร์บอนอ่ะผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีดเด้งนะ คือพอมองนาฬิกาทีไรอ่ะรู้สึกว่า pace มันลดนะครับมัน พาไปเร็วกว่าปกติ ระดับหนึ่งนะครับอย่างเช่นผมคิดว่าผมวิ่งอยู่ประมาณสัก pace หกเนี่ยแต่ว่านาฬิกาพาไป pace ห้าสามศูนย์แล้วก็วิ่งอยู่ใน pace เจ็ดคิดว่าวิ่งอยู่ pace เจ็ดนะแล้วก็นาฬิกาพาไป pace หกหนึ่งห้าก็คือว่า ยิ่งวิ่งช้าเนี่ยยิ่งเห็น gap หรือระยะความโกงที่มันชัดขึ้นนะครับแต่ว่าใน pace เร็วก็ไม่มีปัญหานะครับรองเท้าเร่งขึ้นไวมากก็ยังให้ feel ที่โกงมากแบบงงๆนะครับว่ามันพาไปเร็วได้ยังไงอันนี้คือเป็น feel ของมันที่ผมรู้สึกนะแล้วถามว่าวิ่งช้าแต่ได้ pace เร็วเนี่ยรู้สึกเหนื่อยไหมคือไม่เหนื่อยนะครับก็เหมือนกับว่า วิ่ง pace เจ็ดรู้สึกแบบ pace เจ็ดอะแต่ว่าได้ pace หกหนึ่งห้ามาแทนนะครับอันนี้ก็คือเป็น feel ที่ว่าผมรู้สึกงงๆกับรองเท้าคู่นี้ว่ามันพาไปเร็วได้ยังไงนะครับคือผมไม่รู้สึกว่ามันดีดเด้งอะไรแต่ว่ารู้สึกว่ามันพาไปเร็วนะครับ แล้วช่วง pace การใช้งานของรองเท้าคู่นี้ผมคิดว่ามันสามารถที่จะใช้งานได้ยาวเลยคือ จากวิ่งช้าไปจนถึงวิ่งเร็วมันสามารถใช้งานได้ครอบคลุมหมดเลยนะครับ แต่ ให้ระลึกให้นึกถึงแค่ว่ารองเท้าอ่ะมันยังมีความสถานจากแผ่นคาร์บอนนะครับ แต่ก็ไม่ได้รุนแรงเท่าของ Furious Future นะครับ ต่อไปเป็นเรื่องสเปค สเปคเนี่ยขอพูดคร่าวๆแล้วกันนะครับ ผ้า upper เป็นผ้าตาข่ายพลาสติกนะครับ เป็นผ้าตาข่ายชั้นเดียว มีความโปร่ง ระบายอากาศดี หน้าเท้ากว้างระดับ medium นะครับ ลิ้นรองเท้าเป็นผ้าแบบหนังกลับ นะครับ ก็ออกแบบตามสากลของรองเท้าแข่งสมัยนี้นะครับ แล้วก็ มีรูระบายอากาศบนลิ้นรองเท้า แล้วก็มีเจาะรูไว้ให้เชือกมุดสองรูบนและล่างนะครับ ส่วนโครงรองเท้าด้านหลังเนี่ยมีบุ ผ้าหนังกลับ โดยรอบ ตรงนี้มันให้ความบางแล้วก็ให้ความสบายระดับหนึ่งนะครับ ไม่มีปัญหาเสียดสีกับข้อเท้า แล้วก็ นวมบุข้อเท้าของเขาเนี่ยน่าจะยก ยกถอดแบบมาจาก Furious Future เลยก็คือเป็นนวมลักษณะประมาณนี้นะครับลูบลงเนี่ยรู้สึกปกติ แต่พอลูบขึ้นเนี่ยครับรู้สึกสากนิ้วตรงนี้มันช่วยในเรื่องของช่วยยึดเกาะถุงเท้าข้อเท้าให้เข้ากับรองเท้าเป็นหนึ่งเดียวกัน ชิ้นส่วนต่อไปคือแผ่น insole แผ่น insole ของรุ่นนี้เป็นแผ่นผ้าหนาประมาณ สองจุดห้ามิลลิเมตรเขาแปะติดกาวมากับพื้นด้านในอันนี้เอาออกไม่ได้นะครับ แล้วก็ต่อไปโฟมกับแผ่นคาร์บอนโฟมกับแผ่นคาร์บอนเนี่ยพูดไปแล้วเล่าไปแล้วนะครับ ขอข้ามไป แล้วก็ชิ้นส่วนสุดท้ายคือ ดอกยางเอาโซดอกยางเอาโซเขาให้มาลักษณะประมาณนี้การยึดเกาะถือว่าทำได้ดีทั้งพื้นผิวแห้ง แล้วก็ทดลองพื้นผิวเปียกมานิดนึงก็ถือว่าโอเคนะครับ ยึดเกาะได้ดี ส่วนความทนทานเนี่ยไม่ขอพูดแล้วกันนะครับ เพราะว่ารองเท้ายังใช้งานมาไม่เยอะนะครับ ตรงนี้ขอข้ามไปนะครับ ต่อไปเป็นมิติรองเท้าของคู่นี้ คู่นี้ไซส์ สิบ ยู เอส ยี่สิบแปดเซนติเมตร อี ยู สี่สิบสี่ หนัก สองร้อยยี่สิบสี่ กรัม ผมไม่มีข้อมูล drop แล้วก็ High Stack นะครับ ขอข้ามไป รองเท้ามีมิติที่ตรงไซส์หน้ากว้างประมาณ medium ส่วนความยาวถือว่ามาตรฐานนะครับ ส่วนการเลือกไซส์ การเลือกไซส์จริงๆเนี่ยของ สามหกหนึ่งเนี่ยผมจะเลือกเป็น อี ยู แต่ว่ารุ่นนี้พอไปดูใน size chart เนี่ย ผมว่าเลือกเป็น ยู เอส น่าจะดีกว่า เพราะว่ามันมีให้เลือกทุกครึ่งไซส์ แล้วก็ อี ยู เนี่ยมีครึ่งไซส์แค่บางไซส์เท่านั้นนะครับ แล้วก็ราคาของคู่นี้ผมได้มา สองพันเก้าร้อย กว่าบาทนะครับ ถ้าโปรไม่แรงก็อยู่ที่ประมาณ สามพันสองร้อย บาทนะครับ ถ้าโปรอย่างที่ผมได้เนี่ย สองพันเก้าร้อย กว่าบาท แล้วก็ถ้าโปรแรงจัดอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ช่องทางก็ Shopee แล้วก็ Lazada นะครับ ต่อไปเป็นหัวข้อส่งท้ายสำหรับรองเท้าคู่นี้นะครับ เรื่องระบายอากาศเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดีทั้งจากผ้า upper แล้วก็จากพื้นรองเท้าด้านในนะครับ ไม่พบปัญหารองเท้าอมความร้อน ถึงรองเท้าจะค่อนข้างเรียว แต่ก็สวมใส่สบายระดับตัวแข่งนะครับ ปัญหารองเท้าบาดกัดเสียดสีอะไรในคู่นี้ผมไม่พบนะครับ ยังไม่เจอนะครับ ความมั่นคงผมตีให้สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่ามันมีพื้นที่มันโค้งแล้วก็หน้ามันทิ่มเยอะนะครับ คือถ้าเราวิ่งไปแบบไม่ควบคุมปลายเท้าเนี่ยรองเท้ามันจะบานออกอย่างเงี้ย หน้าเท้ามันจะบานออก เราต้องควบคุมให้มันไปตรงๆนะครับ การยึดเกาะเนี่ยผมว่าไม่น่าห่วงอะไรที่ต้องเป็นห่วงก็ต้องเรื่องความมั่นคงมากกว่านะครับ เพราะว่ารองเท้ามันไม่ค่อยมั่นคงสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนความทนทานตรงนี้ยังไม่ขอตอบเพราะว่ายังใช้งานไม่เยอะก็ขอข้ามตรงนี้ไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิว Furious สองจุดศูนย์ แล้วก็ก่อนจบไปคลิปนี้ผมขอประชาสัมพันธ์เพราะว่าผมทำเพจหมายิกแลนด์บนช่องทาง Facebook แล้วนะครับ ยังไงรบกวนเพื่อนๆช่วยไปกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ แต่ว่า ส่วนใหญ่รีวิวก็มาจาก YouTube นะครับ เพราะว่าผมเขียนสคริปต์เนี่ยผมมีสคริปต์ผมเขียนไว้ผมไปวิ่งเสร็จแล้วก็ผมก็เขียนเขียนจดๆไว้แล้วก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ คือถ้าผมคิดว่าผมจะทำรีวิวบนช่องทาง Facebook อีกอันหนึ่งอ่ะผมว่าผมต้อง พิมพ์สคริปต์อีกอันหนึ่งแล้วก็ใช้คำพูดที่มันแตกต่างออกไปนะครับ คือไม่อยากจะใช้คำพูดเดียวกันกับที่ผมพูดใน YouTube นะครับ แต่ว่าขอคิดก่อนว่าจะทำไหมอะไรยังไง แต่ว่าตอนนี้ทำเพจหมายิกแลนด์ออกมาแล้วนะครับ ยังไงก็รบกวนช่วยไปติดตามกันด้วยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ